สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเป็นน้ำยา ขัดรถนะครับ ตัวนี้ก็คือ อาน้ำยา Solar Extra ร้อยนะครับ solar metallic extra ร้อยนะครับ อันนี้ เป็นน้ำยาขัดโพลียูรีเทนนะครับใช้สำหรับขัดสีรถนะครับ สำหรับรถสีขาวนะครับ ที่ ที่สีหมองอมีคราบ ไคลคราบอะไรอย่างนี้นะครับอย่างเช่นรถผมนี้นะครับ นี่จะเอาให้ดูครับ ส่วนนี้ผมขัดไปแล้วนะครับสังเกตส่วนนี้กับส่วนนี้มันจะมันจะมันจะดำต่างกันนะครับอันนี้คือรถล้างมาแล้วนะครับล้างมาแล้ว ไม่มีสิ่งสกปรกนะครับ ใช้ ตัวอื่นขัดไม่ออกนะครับ ใช้ พวก น้ำมันก๊าซก็ไม่ออกนะครับใช้ สเปรย์ สเปรย์ขัดเคลือบอะไรต่างๆลองใช้มาหมดแล้วไม่ออกนะครับ จะดีพอดีจะดีจริงๆอ่ะผมไป เอารถไปทำสีที่อู่มาผมก็เลยไปเจอความลับของช่างสีนะครับ เห็นเขาใช้ตัวนี้แหละนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น ของ สาม เอ็ม ตัวตัวนั้นตัวนั้นจะแพงนะครับตัวนั้นจะขวดละสามร้อยกว่าบาทแต่ว่า ตัวนี้ นะครับผมซื้อมาจาก Shopee ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ ประสิทธิภาพเทียบเท่ากันนะครับออกเหมือนกันนะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้เปลืองแรงขัด นะครับเดี๋ยวจะลอง ลองให้ดูนะครับ นะครับ เราก็ ถ้าใครไม่มีเครื่องขัดนะครับก็ใช้ผ้า นะครับ ลองแต้มมาสักนิดหนึ่งประมาณนี้นะครับ นะครับผมผมจะลองขัดบริเวณนี้ให้ดูนะครับอ่านี่นะครับ นี่นะครับบริเวณนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับที่มันที่มันยังดำต่างกันอยู่นะครับ จะจะขัดมาถึงตรงนี้นะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะอ่าลองขัดให้ดูนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ออกแรงเยอะนะครับแค่แค่อ่าเหมือน เราขัด ออกแรงนิดนึงแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับเหมือนเราทาครีมนะครับ นี่นะครับมันก็จะ หลุดออกไปเลยนะครับแล้วก็ขาวไปเลยนะครับ นี่นะสำหรับรถ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นรถสีขาวแล้ว แล้วสีมันหมองคล้ำนะครับ รถอายุ มากๆนี่นะครับ หลายปีแล้วอย่างรถผมก็เก้าปีแล้วนะครับ ขัดสีมาไม่รู้กี่รอบนะครับไปไปเสียเงินค่าขัดที่ อู่สีอย่างรถตู้ไซส์นี้ก็ ค่าขัดก็ อ่า สามพันถึงห้าพันนะครับแล้วแต่อู่นะครับล่าสุดผมไปขัดมาก็ หกพัน นะครับค่าขัดทั้งคันนะ หกพัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นความแตกต่างไหมครับ ที่ผมขัดกับตรงนี้ครับ ไม่ได้ไม่ได้ออกแรงเยอะนะครับ สบายแรงมากเลยครับ ไม่เหนื่อยนะครับ แต่ถ้าใครมีเครื่องขัด ก็ก็จะดีครับ ก็จะ ช่วยทุ่นแรงไปได้เยอะนะครับ อันนี้พอดี ช่างสีเขาแนะนำมานะครับ พอดีมีรู้จักช่างสีที่รู้จักกันนะครับ ช่างทำสีรถ เดี๋ยวผมจะลองอ่าตรงนี้นะเห็นดำๆนี้นะ ดำๆลงมานี้นะ ลองให้ดูอีกทีนะครับ แล้วก็ละเลงลงไปเลยครับ แล้วก็ขัดวนเป็นก้นหอยนะครับ ผมใช้สังเกตผมใช้นิ้วเดียวนะ นะครับ ผมใช้นิ้วเดียว ผมไม่ได้ออกแรงเยอะเลย เห็นไหมครับ มันก็จะออกครับ ออกแล้วขาวจั๊วะเลยครับ นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เหมือนเราลงแว็ก นะครับ เราออกแรงประมาณว่าเราลงแว็กรถปกติอะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ออกนะครับ ขาว นี่เห็นไหมครับ ขาวเลยนะครับ รถ เห็นว่ารถเงาเงาอย่างเงี้ย สีมันหมองมันเหลืองนะครับ พอมาเจอน้ำยาขัดตัวนี้นะครับ คือขาวโอโม่ขึ้นมาเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็มาแนะนำกันครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้ว่า จะหาน้ำยาอะไรมาขัดขัดรถนะครับ ให้มันดูใหม่ขึ้นนะครับ ก็แนะนำตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นกระปุกขนาด ห้าร้อย กรัมนะฮะ นี่ชื่อ Solar Metallic Extra ร้อยนะครับ หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada มีขายนะครับ หรือจะเป็นตาม ร้านประดับยนต์ต่างๆนะครับ ก็น่าจะมีขายเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะฮะ โอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องขัด พอดีผมมีเครื่องขัดนี่ นะครับ ผมมีผมมีเครื่องขัด ผมก็จะใช้เครื่องขัดนะครับ ก็จะใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องขัดก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะลองคาบ คราบหนักๆที่ ที่มันไม่ออกนะครับ พอดีรถผมเนี่ยผมจะเจอปัญหาเวลาที่ผมไปล้าง ไปล้างรถมาตามคาแคร์หรือไม่ก็ หรือไม่ก็เป็นการล้างรถเองนะครับ ปัญหาที่เจอหลักๆสำหรับรถผมที่เป็นสีขาวนอกจากสีมันหมองเหลืองคล้ำแล้วนะครับ มันจะเป็นตรงนี้ครับ เวลาล้างรถมา แล้วมันจะมีคราบน้ำนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ คราบน้ำตรงเนี้ยนะครับ คราบน้ำพวกเนี้ย เนี่ยมันออกยากมากนะครับ ซึ่งผมใช้น้ำยาขัด เคลือบสีอะไรต่างๆ หรือไม่ก็เป็นพวกน้ำยาทำความสะอาด หลายตัวนะครับ มาขัดมันไม่ออกนะครับ เนี่ย อย่างเช่นถ้าเราใช้ผ้าถูอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ สังเกตดูนะครับ มันจะมีคราบน้ำอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมครับ เป็นดวงๆ มันไม่ออกนะครับ เนี่ย มันไม่ออกเลยนะครับ ล้างน้ำเปล่าๆก็ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตดูนะครับ แล้วก็ แต้มน้ำยามาหน่อยหนึ่งครับ ประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เป็นเส้นลงมาเลยนะ มันจะย้อยลงมาจากหูกระจกนี่แหละครับ เวลาที่เราล้างรถเสร็จแล้วเราก็ขับรถไปนะครับ รถมันก็ตากแดดน้ำมันก็จะแห้ง เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวผมจะเอารอยนี้ออกนะ นี่นะครับ ถูลงไปเบาๆครับ เพื่อนๆ ถูลงไปเบาๆ ไม่ได้ออกแรงเยอะเลยนะครับ เหมือนเราเคลือบแวงเคลือบเงาปกติ วนเป็นก้นหอยหน่อยนึงนะครับ นี่ ไม่เหลือนะครับ มันว้าวมากนะครับ แล้วรถเราจะดูใหม่ขึ้นนะครับ ไม่มีคราบไม่มีอะไรนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ เราตรงที่ขัดกับตรงที่ไม่ได้ขัด ตรงนี้เหลืองเลยนะครับ ตรงนี้ขัดไปนี่ขาวจั่วเลยนะครับ แต่ว่ารถยังเงาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ขัดจนแลกเกอร์รถมันหลุดไปนะครับ มันเป็นน้ำยาขัดแบบ ขัดหยาบขัดละเอียดนะครับ เป็นน้ำยาขัด หลังจาก เท่าที่คุยกับช่างทำสีนะครับ เขาบอกว่าเขาจะใช้น้ำยาตัวเนี้ย ขัด ขัดเป็นขั้นตอนรองสุดท้าย ก่อนที่จะลงแว็กหลังจากที่ทำสีรถเสร็จแล้ว แสดงว่าเขาทำสีเสร็จนะครับ เขาทำสีรองพื้นเขาโป๊เขาทำสีรองเขาพ่นสีรองพื้นพ่นสีรองพื้นเสร็จเขาพ่นสีจริง พ่นสีจริงแล้วเขาพ่นสีที่เป็นสีเคลือบเงาเขาเรียกว่าแว็กนะครับ ลงแว็ก อ่าลงเคลือบเงาเสร็จปุ๊บเขาก็จะใช้น้ำยาตัวนี้ขัดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ หรืออาจจะเป็นรถที่ เข้าไปทำสีแต่ว่าสีมันไม่ได้มันไม่ต้องลอกสี เขาก็จะใช้น้ำยาตัวนี้ขัด ขัดเคลียร์พื้นพื้นผิวก่อนนะครับ พอใช้น้ำยาตัวนี้ขัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลงเคลือบเงาปกติ รถมันก็จะเงายิ่งขึ้น แต่ถามว่า ไอ้รอยที่เราขัดไปเนี่ยนะครับ รอยที่เราขัดไปเนี่ย มันก็ยังเงาอยู่นะครับ ถึงไม่มีเคลือบเงาก็ไม่เป็นไรนะ แต่ทางที่ดีถ้าอยากให้มันเงาใสขึ้นกว่านี้ก็ หาเคลือบเงามามาเคลือบอีกชั้นหนึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่นะฮะ สำหรับคนรักรถนะครับ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ สามารถช่วยคุณได้เยอะเลยนะครับนี่เห็นไหมคราบน้ำที่เป็นดวงหายไปแล้วนะเนี่ยตรงนี้ที่ผมขัดนะ หายเกลี้ยงเลยนะครับ เทียบกับตรงที่ตรงที่ไม่ได้ขัดนะเนี่ยนะอ๋อมันหมดแล้วนี่นี่ นะครับ เทียบกับตรงที่ยังไม่ได้ขัด มันก็ยังเหลือนิดนึงนะครับผมพอดีผมขัดลงมานี่เมื่อกี้ เห็นไหมครับ ความแตกต่าง ผมไม่แน่ใจรถสีอื่นมันจะเห็นชัดเจนกว่านี้ไหมแต่รถผมมันสีขาวนะครับ มันก็ ค่อนข้างเห็นแตกต่างอยู่นะครับ โอเคครับ ก็เอามาแนะนำกันนะครับ สำหรับใครที่ หาอยู่ก็ลองซื้อมาใช้ดูได้ครับ โอเคครับ